2 แล้ว ใครที่ยังไม่ดู EP 1 ก็ไปดูได้นะ ไม่ ทุกคนเราคิดว่าทุกคนอาจจะโฟกัสที่หน้านะ อย่าไปโฟกัสที่เล็บเลยมันไม่สวย ต่อไปก็จะมาลงเป็นกันแดด กันแดดนี้เราคิดว่ามันใกล้จะหมดแล้ว ว้าย เยอะมาก แกมันเยอะมาก ฉันต้องเอาให้มันไหลลงไปแก ว้าย ว้าย มันจะปิว มันจะปิว แกมันปิว อุ้ยรองพื้นดิฉัน นี่ทุกคน เดี๋ยว มันจะทำยังไงดีทุกคน เวลารองพื้นมันอยู่ที่ฝามันแบบเนี้ย เราก็จะเอาอันเนี้ยมาต้วยเอานะ เพื่อที่จะให้มันไม่สิ้นเปลืองในการอันนี้ ชึบ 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 เยอะไหม เยอะเกินไหม หน้ามันจะเทาบอก ถ้าหน้ามันเทาก็คือจบ ในกล้องมันอาจจะไม่เทาแต่ของจริงมันอาจจะเทาก็ได้ ปิดก่อน เก็บเถอะ ไม่ปิดหรอก มันหนืดอะ มันไม่ลื่นเพราะว่าทารองพื้นนิดเดียวไม่เยอะ ไม่ใช่สิทากันแดดนะ ลืมว่ามันคือกันแดดมันไม่ใช่รองพื้น หน้าม้าค่อย นี่แหละ นี่แหละ ถ้าใครไม่เก็บหน้าม้ามันจะเป็นแบบนี้ เทาไหม ไม่เทาสีผิวปกติ โอเค ต่อไปก็จะมาลงเป็นแป้งพับ ASMR